สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อแม่น้องชมพู่ทำบุญครบ1 ปีหลายคนคงจำคดีของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายตัวไปจากบ้านในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนพบร่างอยู่ในป่าภูเหล็กไฟห่างจากบ้านประมาณ 5 กิโลเมตรเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจซึ่งผ่านมา1 ปีแล้วตำรวจยังไม่มีหลักฐานจะดำเนินคดีใครได้ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้มีการเตรียมของประกอบด้วยสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตใช้ในการกักตัวเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 50 กล่องปลากระป๋อง 500 กระป๋องกุนเชียงเล็ก 28 แพ็คและกุนเชียงใหญ่ 15 แพ็คแมส 20 ห่อและขนมขบเคี้ยวสาหร่าย 11 ห่อไข่จำนวน 100 แผงน้ำดื่ม 50 แพ็คข้าวสาร 100 กิโลกรัมซึ่งรวมมูลค่าเกือบ 50,000 บาทโดยพ่อแม่ของน้องชมพู่จะนำสิ่งของไปถวายให้พระสวดบังสุกุลและจะนำสิ่งของทั้งหมดไปมอบให้ที่ว่าการอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อให้ทางอำเภอดงหลวงนำไปแจกจ่ายให้ผู้ติดโควิด -19 และคนที่ต้องกักตัวในพื้นที่อำเภอดงหลวงในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่ครบ1 ปีที่จากไป นางสาวิตรีวงศรีชาบอกว่าวันนี้ก็มาทำบุญครบรอบ1 ปีซึ่งก็มีครอบครัวพร้อมชาวบ้านบางส่วนมาร่วมด้วยส่วนการทำบุญใหญ่คงต้องรออีก2 ปีเพราะเป็นประเพณีของที่นี่คือครบ3 ปีจะทำบุญอัฐิอีกครั้งในส่วนของการนำของไปบริจาคช่วยเหลือคนที่กักตัวที่อำเภอดงหลวงก็อยากจะช่วยทุกคนที่มีผลกระทบเพราะเป็นคนไทยด้วยกันที่ผ่านมาแม่ก็ได้รับการช่วยเหลือเช่นกันจึงอยากจะตอบแทนบ้างเงินที่นำมาซื้อของก็เป็นเงินที่ได้จากการขายผ้าส่วนเรื่องของคดีก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานต่อไปเพราะไม่อยากจะกดดันเจ้าหน้าที่แต่ยังคงมั่นใจเช่นเดิมว่าตำรวจต้องจับคนที่ทำร้ายน้องได้แน่นอนอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ